เนี่ยหลุมลึกประมาณแค่นี้ ครับ ในเมื่อเราเตรียม ดินนะครับ เตรียมดินสำหรับปลูกทุเรียนแบบหลุมยกโคกนะครับแบบยกโคกหลุมนะครับ เสร็จแล้ว นะครับ เราใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรไปเรียบร้อยใส่เจนแบ็กนะครับ ใส่ นี่ครับ อย่างแรกครับเพื่อนๆนะครับก็จะเป็น ปูนขาวแต่เป็นปูนที่ทำจากเปลือกหอยนะบดนะครับลงที่ก้นหลุมเสร็จแล้วนะครับ พอประมาณนะครับ หนึ่งกิโลสามารถใส่ได้สิบหลุมนะครับ ตามด้วยเจนแบ็กครับผมเนี่ยครับ เจนแบ็กสารชีวพันธุ์นะฮะกำจัดศัตรูพืชนะครับตัวนี้เราต้องลองพื้นก่อนนะครับ นะฮะ ตัวนี้ นะครับผมทดลองใช้ที่ทางภาคใต้ได้ผลนะครับเป็นอย่างดีมากนะครับ แล้วตอนนี้ผมมา ใช้นะครับในภาคเหนือจังหวัดแพร่นะครับ สวนของใครเราไม่ขอเปิดเผยนะครับ ก็ใช้เจนแบ็กเหมือนกันครับสูตรเดียวกันวิธีเตรียมดินปลูกนะครับเหมือนกัน เป็นการปลูกแบบอินทรีย์ชีวภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เสร็จแล้วครับ นะฮะเราต้องรดน้ำ รัศมีครับ ที่เราขุดหลุมเลยครับ นะฮะ